สิบสี่ รายเนี่ยค่ะ ทั้งหมดเนี่ยที่บอกว่าเป็นชายสามรายแล้วก็ที่เหลือเป็นผู้หญิง ทั้งหมดอยู่ที่อำเภอกันตังนะคะ ทั้งหมดอยู่ที่อำเภอกันตัง ก็เริ่มด้วยรายที่ที่หนึ่งของวันนี้ก็คือรายที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ของผู้ป่วยสะสมอะค่ะรายแรกเนี่ยกันตังตำบลกันตังเป็นเพศชายอายุห้าสิบสองปี ผู้ป่วยคนนี้ก็คือสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันนะคะ รายที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นผู้ป่วยหญิงอายุสี่สิบห้าปี ก็สัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันสองรายนี้เนี่ยผลเชื้อเนี่ยก็คือทราบเมื่อวันที่สามสิบเมษายนค่ะ รายที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม อยู่อำเภอกันตังตำบลวังวนเป็นหญิงอายุสี่สิบสี่ปี รายนี้เนี่ยไปงานแต่งงานคอซิมบี้ซึ่งกำลังสอบสวนอยู่ว่า จะได้รับเชื้อมาจากที่ไหนตอนนี้อยู่ในช่วงของการสอบสวนนะคะ รายที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่อยู่ที่ตำบลบางเป้าเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบเจ็ดปีรายนี้เนี่ยไปสัมผัสผู้ป่วยรายที่แปดสิบสี่และเก้าสิบเอ็ด นะคะต่อไป รายที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดรายนี้เนี่ยทั้งทั้ง เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดสัมผัสผู้ป่วยคนเดียวกันก็คือรายที่อยู่ที่บ่อน้ำร้อนเป็นหญิงอายุสามสิบห้าปีแล้วก็รายที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเป็นเด็กหญิงนะคะห้า ห้าปี อยู่ที่บ่อน้ำร้อนเช่นกันซึ่งทั้งสี่ทั้งสี่รายเนี่ยสัมผัสผู้ป่วยรายที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเป็น ผู้หญิงเป็นเด็กผู้หญิงอายุหกปีคนนี้เนี่ยอยู่ที่ตำบลเกาะลิบงนะคะ สัมผัสผู้ป่วย confirm รายที่แปดสิบแปด ต่อไปรายที่หนึ่งร้อยแปดสิบ อยู่ที่ตำบลควนธานีเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบสี่ปีคนนี้สัมผัสรายที่แปดสิบเอ็ดแล้วก็รายที่เก้าสิบสอง ในผู้ป่วยรายที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดอยู่ที่บ่อน้ำร้อนเป็นเด็กชายอายุหกปีนะคะ สัมผัสผู้ป่วยรายที่หนึ่งร้อยหนึ่ง ต่อไปรายที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองเป็นหญิงอายุเจ็ดสิบสองปีคนนี้อยู่ที่คลองชีล้อมนะคะสัมผัสผู้ป่วยรายที่หนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นใน โซนนี้เนี่ย สัมผัสผู้ป่วยรายเดียวกันก็คือห้ารายแล้วนะคะ ที่สุดน่าจะเป็นเด็กหญิงสองปีนะคะ น่าจะเป็นเด็กหญิงสองปีที่อายุน้อยที่สุดแต่เลยก็ตามเนี่ยในในโซนของโรงพยาบาลเราให้เด็กอายุต่ำกว่าสิบปีดูแลกับผู้ปกครองนะคะแล้วก็ให้นอนโรงพยาบาลเราจะไม่ให้ไปนอนโรงพยาบาลสนาม ที่เข้าเกณฑ์ มาจากจังหวัดเสี่ยงต่างๆเนี่ยสุดท้ายเข้ามาเนี่ยค่ะถ้าท่านไม่มีพาสปอร์ตของวัคซีนก็คือฉีดวัคซีนไม่ครบสองเข็มหรือท่านไม่มีผลตรวจเชื้อว่าท่านไม่ได้ติดเชื้อ โคโรนาไวรัสสองพันสิบเก้าท่านก็จะต้องทำแถว แอล คิว เอ่อ เอช คิว นะคะก็คือกักตัวอยู่ที่บ้านในส่วนนี้เนี่ยค่ะ ในทาง ในทางท้องที่ค่ะ โดยเฉพาะที่นายงกับที่ กับที่กันตังก็โดยเฉพาะนายงเนี่ยจะเห็นชัดว่ามีการร่วมมือกันระหว่างท้องที่ที่จะจัดให้มีคล้ายๆกับการเฝ้าระวัง แล้วก็ให้มีการทำโฮมคิวร้อยเปอร์เซ็นต์ในพื้นที่เสี่ยง ซึ่งซึ่งผลของการทำตรงนี้ทำให้วันนี้เราไม่มี new case จากนายงเลย ถามว่าประสบความสำเร็จ อันนี้ก็ต้องชื่นชมในในทุกๆคนที่รับผิดชอบ แล้วก็รวมถึงประชาชนในท้องที่ที่ให้ความร่วมมือด้วยนะคะ เพศหญิง สิบสอง ราย เป็นเด็กชาย สาม รายค่ะ ไม่มีผู้ป่วยที่เป็นอาการหนัก แต่มีผู้ป่วยปานกลางเนี่ยค่ะ ก็คือมีอาการของการติดเชื้อในปอด สิบสี่ รายที่ต้องทานยาต้านไวรัสนะคะ แต่ว่าไม่มีใครที่ยังมีอาการที่น่าเป็นห่วงนะคะ ตอนนี้ สำหรับโรงพยาบาลสนามนะคะ โรงพยาบาลสนามเนี่ย ตอนนี้ที่โรงพยาบาลสนาม สาม ก็คือชั้น สิบ อาคารจอดรถโรงพยาบาลตรัง มีผู้ป่วยอยู่ทั้งหมด ห้าสิบสาม รายนะคะ จากจำนวนเตียงที่จุได้คือ หกสิบ เตียง เพราะฉะนั้นเรามีเตียงเหลืออยู่ที่ เจ็ด เตียงนะคะ ในในนี้เนี่ยเป็นผู้หญิง สามสิบเก้า ราย แล้วก็ผู้ชาย สิบสี่ ราย จริงๆเราพยายามกั้นโซนแบ่งครึ่งๆนะคะ แต่ณตอนนี้เนี่ยปริมาณเพศหญิงมากกว่า เราก็ต้องขยายโซนผู้หญิงออกไปนะ ส่วนพื้นที่สนามเนี่ยค่ะ สนาม สาม เดิมเนี่ยค่ะก็จะอยู่ในความดูแลของโรงพยาบาลตรังเป็นหลักนะคะ ส่วนสนาม สี่ ก็จะมีโรงพยาบาลตรังเป็นพี่เลี้ยง แล้วก็มีพยาบาลและแพทย์จากโรงพยาบาลชุมชน เข้ามาช่วยหมุนเวียนในการดูแลผู้ป่วยด้วยนะคะ ส่วนอายุที่จะเข้าโรงพยาบาลสนามได้เนี่ยก็คือกำหนดตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไป ก็คือถ้าเป็นเด็กก็คือ สิบ ปีขึ้นไป ในผู้ใหญ่ก็คืออายุไม่เอ่อไม่มากกว่า หกสิบ ปีนะคะ เพราะฉะนั้นในกลุ่มอายุ สิบถึงหกสิบ ปี ก็สามารถอยู่ที่โรงพยาบาลสนามได้สำหรับผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวหรือมีอาการไม่ไม่คงที่ เราก็จะให้ผู้ป่วยเนี่ยพักอาศัยอยู่ในโรงพยาบาลตรังเท่านั้นนะคะ ในที่นี้ก็คือว่าเราจะแบ่งผู้ป่วยกลุ่มที่มีความสุ่มเสี่ยงสงสัย ว่าอาจจะเป็นผู้มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ กลุ่มนี้ค่ะ เราอาจจะยังไม่ได้ผลการสวอปเราก็จะแยกผู้ป่วยกลุ่มนี้เข้าไปที่ห้องพิเศษแยกโรคนะ ห้องนี้เนี่ยจะอยู่ห้องเดี่ยวคนเดียว จากนั้นเนี่ยหลังจากที่เราตรวจสวอป สารคัดหลั่งในโพรงจมูกแล้วเนี่ยค่ะ เราถึงจะให้ผู้ป่วยออกมาข้างนอกได้ ถ้าผลการตรวจเนี่ยเป็นเป็นลบนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยขอให้มั่นใจได้ว่าโรงพยาบาลพยายามจำแนกโซนผู้ป่วย ระหว่างโซนที่มีอาการทางเดินหายใจ หรือโซนที่มีความเสี่ยงสูง ว่าอาจจะ เป็นโควิดหรือเปล่า ออกจากผู้ป่วยทั่วไปนะคะ อันนี้เนี่ยการแยกเนี่ยก็มีประโยชน์ทั้งกับตัวบุคลากรเองด้วย ก็คือหมอพยาบาลเขาก็จะได้ทราบว่าในโซนนี้จะต้องป้องกันตัวเองยังไง ผู้ป่วยก็จะได้ประโยชน์ด้วยนะคะ ส่วนผู้ป่วยที่มารับบริการในห้องผ่าตัดฉุกเฉินเนี่ยค่ะ ทุกรายคุณหมอกับพยาบาลเนี่ยอาจจะ ต้องป้องกันตัวเองก็คือเราจะคิดว่าทุกคนมีโอกาสเป็นโควิด นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแนวทางการป้องกันบุคลากรในโรงพยาบาลแล้วก็เป็นแนวทางที่ป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยกลุ่มไม่เสี่ยง จะมาติด กับผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงอันนี้ก็ขอให้ไว้วางใจในเรื่องของการการดูแลตรงนี้นะคะทีนี้ค่ะเรามีกลุ่มเสี่ยงเยอะที่จะต้องมากักตัวแยกตัวใช่ไหมคะบางท่านเนี่ยเราให้ Home Q ได้บางท่านต้องเข้า แอล คิว ถ้าเกิดว่าเป็นเสี่ยงสูงมากๆ แอล คิว ณวันนี้เปิดให้บริการเพิ่มอีกแล้วนะคะทั้งหมดเป็นสี่แห่งแห่งแรกก็คือโรงแรมบัดเจตนะคะณวันนี้เนี่ยมีอยู่ที่สี่สิบเก้าเตียงนะคะ ธรรมรินทร์โรงแรมธรรมรินมีอยู่ที่หนึ่งร้อยเตียงโรงแรมอีโคอินมีที่แปดสิบเตียงแล้วก็ธรรมรินทนาที่สองร้อยห้าสิบเตียงเพราะฉะนั้น แอล คิว เราจะมีทั้งหมดสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าห้อง สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าห้องของของทั้งจังหวัดนะคะณวันนี้เราใช้ไป มีผู้ป่วยใช้ใช้ใช้ห้องอยู่เนี่ยก็คือ สองร้อยสี่สิบสามห้องแล้วก็คิดเป็นจำนวนคนไข้สามร้อยยี่สิบเจ็ดรายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยอีกครึ่งหนึ่งยังยังมีที่ว่าง เพื่อที่จะทำได้ได้กักตัวผู้ที่มีความเสี่ยงสูงหรือสัมผัสสูงนะคะ